สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาดู สวนหน้าบ้านนะคะ เริ่มที่ต้นนี้เลย พยับหมอกกำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็ แปลงนี้เราได้ทำการรื้อแล้วนะคะ เอาต้น อะไรนะ ต้น เดซี่หรือมาร์กาเร็ตอะค่ะ เอาออกไปแล้ว เราก็จะลงกุหลาบนะคะ ตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ ต้นนี้คือ ต้นนี้คือ กำลังแตกเลย ต้นนี้ชาลัวค่ะ ชาลัว กำลังแตกเลยนะคะ ต้นนี้ลงมาได้สักสองอาทิตย์ได้แล้ว แล้วก็ต้นนี้ปาร์ตี้ลานันคูลัส ดอกลายๆ อันนี้เป็นดอกรอบรอบสองนะคะ แต่ดอกเล็กไปหน่อย แต่ว่าเราก็จะเอาออกนะ แล้วก็ต้นนี้คือคาตาลิก็กำลังแตกเหมือนกัน แตกยอดใหม่แล้ว ลงได้ประมาณเกือบ อาทิตย์นึงหรือสองอาทิตย์นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้กุหลาบที่เราซื้อมาใหม่ ได้มาราคาถูกมากเลยค่ะ สามต้นร้อย เขาลดราคาเพราะว่า มันเริ่ม เริ่มเริ่มไม่สวยแล้ว ทางร้านเลยลดราคามาให้ โชคดีเราได้ เราได้ชัวเอมมาด้วย ต้นหนึ่ง อันนี้ดอก ดอกที่ออกที่นี่นะ ดอกที่บ้านเราไม่ได้ออกมาจากร้าน จากร้านนี่หมดรอบไปแล้ว หมดชุดไปแล้ว เด็ดทิ้งไปหมดแล้ว อันนี้ก็ มาออกที่บ้านเราเอง กำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวหาที่ลง แล้วก็มุมนี้ สวยมากเลย นี่ค่ะ ชะเอม สูง ตัดออกไปแล้วนะคะ ที่สูงถึงหลังคา อันนี้ตัดลงมาต่ำแล้วค่ะ อันนี้คือกิ่งกระโดงที่เราตัดไปที่กิ่งที่สูงสูง แตกมาใหม่อีกสี่ตา นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กิ่งหนึ่งก็ได้มาแล้วอีกสี่ อีกสี่กิ่ง แล้วก็ ต้นนี้ บาน บานแก่แล้ว ใกล้โรยแล้ว ต้นนี้คินเดอร์บูค่ะ ต้นนี้ชะเอม ดอกสวยแล้วก็หอมมากๆ ตรงนี้จะมีสองต้นค่ะ มีชะเอมกับมองเคอร์ค่ะ อันนี้มองเคอร์ ดอกน่ารักมากเลยค่ะ ดอกกำลังจะมาอีกเยอะนะ ตุ่มๆเพียบเลย แล้วก็ต้นนี้สวยมากเลย ต้นนี้โรบิน ให้ตายเถอะโรบิน ส่งถ้วยมาแล้ว อากาศเริ่มเย็นๆ ฤดูฝนเย็นมันก็จะเย็นๆหน่อย ดอกก็จะเป็นทรงถ้วยแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ หอมด้วยนะ ไหนดมสิ อืม หอม ชื่นใจ นี่ กินเดอร์บูบานแก่แล้วใกล้ร่วงแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้เรนนี่บูเก้งก้างมากเลยค่ะนี่ค่ะ ออกมาขวางทางเดินเลย ยังไม่ได้จับเข้าซุ้ม นี่ค่ะ ดู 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 โอ้ใหญ่มาก แล้วก็ต้นนี้ Prosperity กำลังแตกกิ่งบิก กิ่งใหม่ ใบใหม่ออกมาสวยนะคะ ต้นนี้ตอนแรกเพี้ยรุมเยอะมาก แต่ก็แตกใหม่แล้วนะคะ ใบสวย ส่วนต้นนี้พลูม น้องพลูมของเรา สวยมาก หอมด้วย บานแก่ไปหลายดอกแล้วค่ะ ร่วงไปก็หลายดอกแล้ว แตกมายอดไหนก็ออกดอกยอดนั้นเลย สำหรับภูมินะ ส่วนต้นนี้มาโซระ มาโซระ ต้นนี้หลังจากที่เราตัด ริดใบออกหมด เพราะเป็นเชื้อราหนักมาก แตกมาใหม่แล้วก็ ตอนแรกออกออกดอกทุกยอดเลยค่ะ เกือบสิบดอกได้ค่ะ ต้นนี้แล้วก็เด็ด เด็ดออกไปหมดเลยนะ เหลือเอาไว้ดูบ้างนิดหน่อย ห้าหกดอก สวยดีค่ะ หอมด้วยค่ะ นี่ค่ะต้น แล้วก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะ กำลังค่ะ กำลังคิดว่าจะทำแบบไหนดีจะสวน ตรงนี้ได้ร่ม เป็นร่มนะคะ ได้แดดครึ่งวันบ่าย ว่าจะปลูกกุหลาบ เหมือนกัน นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ สั่งออนไลน์มา